สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวเข้มข้นจากปมบาดหมางในอุบายรักกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตนักแสดงสาวซูย่าหยา กับเหตุการณ์พลิกผันในกองถ่ายแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดูจะซับซ้อนขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่ซูย่าหยาเข้ากองถ่ายทำเลยนะคะ คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน แล้วมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดราม่าต่างๆ ที่ตามมาติดๆเลยค่ะ
ๆ ครับ ผมจำได้ ฉากนั้นคือซูย่าหยาที่รับบทเป็นสนมเนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ริมสระบัวเลย และเธอก็ต้องใช้เท้าเล่นน้ำนิดหน่อย แบบว่าดึงดูดความสนใจฮ่องเต้ที่สวีชาวหราเล่นอยู่แต่งจังหวะนั้นแหละครับ เกิดพลาดขึ้นมา
พลาดแบบเสียหลักตกลงไปในสระเลยค่ะ แล้วชุดที่ใส่ถ่ายทำเนี่ยมันเป็นชุดโบราณ หลายชั้นมาก พอเปียกน้ำโอ้โห ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
นึกภาพออกเลยครับ ชุดหนักๆ เปียกๆ มันคงดึงให้จมลงไปง่ายๆ เลยสินะ
ใช่เลยค่ะ เธอก็เริ่มจมน้ำขยับตัวลำบากมาก โชคดีมากๆที่สวีชาวหราน ซึ่งอยู่ใกล้สุดตอนนั้นพอดี เขามีสติเห็นเหตุการณ์ ก็เลยรีบกระโดดลงไปช่วยทันที แบบว่าหวุดหวิดมากๆค่ะ
โห ฟังดูเป็นฮีโร่เลยนะครับตอนนั้น แต่เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆใช่ไหมครับ เพราะทีมงานก็เริ่มกังวลเรื่องสุขภาพของสุยาหา
กังวลมากค่ะ โดยเฉพาะพอรู้ว่าตอนนั้นเธอกำลังมีประจำเดือนอยู่ด้วย แล้วก็เป็นหวัดนิด ๆ อยู่แล้วด้วย ผู้กำกับก็เลยแบบยืนยันเลยว่าต้องส่งไปโรงพยาบาลนะ ไปตรวจให้ละเอียดก่อน
ครับเพื่อความปลอดภัย แต่กลายเป็นว่าเรื่องมันมีต่ออีก
มีต่อในคืนนั้นเลยค่ะ คือซูยาหะอยู่ที่โรงแรม แล้วเกิดอาการปวดท้องรุนแรงขึ้นมา แบบปวดหมดมาก แล้วบังเอิญสวีเช่าหรานมาเจอเขาพอดี
เอาบังเอิญอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ แล้วเขาก็คงตกใจบวกกับความเป็นห่วงอะค่ะ ก็เลยรีบอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลเลย คือจังหวะนั้นเขาคงไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรแล้วล่ะค่ะ คิดแค่ว่าต้องรีบพาไปหาหมอก่อน
ซึ่งการกระทำที่ดูเหมือนจะมาจากความห่วงใยมากๆ ครั้งนี้เนี่ย กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ เพราะมีปาปารัสซี่ดันมาถ่ายรูปตอนที่เขาอุ้มเธอไปโรงพยาบาลได้พอดีเป๊ะ แล้วรูปนั้นก็ถูกเอาไปลงวีโบเลย พร้อมกับพาดหัวข่าวแบบว่าทั้งคู่เป็นคนรักกันจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่รุ่นพี่รุ่นน้องอย่างที่เคยบอกไว้
โอ้โห ข่าวแบบนี้ออกมาแฟนคลับของซุยาชาวหรานนี่คงไม่พอใจมากๆเลยสิครับ
ไม่พอใจอย่างแรงเลยค่ะ รู้สึกเหมือนถูกหลอก แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ข่าวมันไปถึงหูเซินซิวฉีด้วยสิคะ คนนี้คือชายหนุ่มผู้มีอิทธิพลที่เรารู้กันว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับซูยายาอยู่
แล้วปฏิกิริยาของเซินซิวฉีเป็นยังไงบ้างครับ ตอนแรกคงโกรธน่าดูเลย
โกรธมากค่ะ ตอนแรกนี่คือโกรธจัดเลย แต่พอเขาได้รับข้อความจากซูยายาที่อธิบายเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็บอกเรื่องอาการป่วยของเธอ ความโกรธมันก็หายไปเลยกลายเป็นความเป็นห่วงเข้ามาแทนที่ทันที
แสดงว่าซูยาหยามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเซินซิวฉีมากจริง ๆ นะครับเนี่ย
มากค่ะ เขาก็เลยสั่งการให้คนของเขาจัดการข่าวลือในเน็ตทันที แล้วตัวเองก็รีบบินไปหาซูยาหยาเลย แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาผูกพันแล้วก็พร้อมจะปกป้องเธอมาก
ทีนี้เรื่องก็ดำเนินมาถึงโรงพยาบาล ตอนที่ซูยะหยากำลังพักฟื้นอยู่ ซุยเชาหรานก็เข้ามาเยี่ยม
ๆ ค่ะ แต่การมาเยี่ยมครั้งนี้มันดูมีอะไรแปลกๆนะคะ ไม่ใช่แค่มาถามอาการป่วยเฉยๆ
ใช่ครับ เขาเริ่มตั้งคำถามเรื่องความสัมพันธ์ของซูยะหยา กับเซินซิวฉี แถมยังพูดเป็นนัยๆอีกว่า หน้าตาของซูยะหยาเนี่ยมันคล้ายกับผู้หญิงอีกคน คืออานยุ่ยถง
อือหือ ตรงนี้แรงเลยค่ะ เพราะมันเหมือนกันการตอกย้ำว่าซุยเฉาหรานรู้ความจริงเรื่องที่ซูยะหยาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของอันยุ่ยถง
แล้วซูยะหยาตอบโต้ยังไงครับ เจอแบบนี้เข้าไป
เธอก็ตอบกลับแบบไม่แคร์เลยนะคะ แบบว่านิ่ง ๆ ยืนยันว่าเธอรู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ไม่ใส่ใจ เพราะตอนนี้ปัจจุบันนี้คนที่อยู่ข้างๆเซินซิวฉี คือเธอไม่ใช่คนอื่น
โห เป็นการตอบที่เชื่อดเฉือนเหมือนกันนะครับ แล้วเธอก็เริ่มสงสัยในตัวซุยเชาหรานแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เธอเริ่มสงสัยแล้วว่าจริง ๆ แล้วซุยเชาหรานเข้ามาใกล้ชิดเธอเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ โดยเฉพาะพอนึกถึงคำเตือนของเซินซิวฉีที่เคยบอกว่าให้เธออยู่ห่างๆผู้ชายคนนี้ไว้
สุดท้ายก็เลย
เธอก็เลยขอให้เขาออกไปจากห้องเลยค่ะ ชัดเจนว่าเธอเลือกข้างแล้ว และมองว่าสุยชาวหลานอาจจะเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ของเธอกับเซินซิวฉีได้
แล้วพอสุยชาวหลานออกไปปุ๊บเซินซิวฉีก็มาถึงพอดีเลยเหมือนหนังเลยนะครับ
จังหวะพอดีเป๊ะเลยค่ะ แล้วพอเซินซิวฉีมาถึงซูย่าหยาก็เปลี่ยนโหมดทันทีเลยค่ะ จากที่ดูเข้มแข็งเมื่อกี้กลายเป็นผู้หญิงน่าสงสาร ออดอ้อนยืนยันว่าเธอไม่ได้มีอะไรกับสุยชาวหลานจริง ๆ ข่าวนั้นมันไม่จริง
ครับผม การแสดงออกของเธอเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เลยนะ
เก่งมากค่ะในการรับมือ ส่วนเซินซิวฉีก็แน่นอนค่ะ เขาปลอบโยนเธอแล้วก็รับปากว่าจะจัดการเรื่องทั้งหมดให้เรียบร้อยเองไม่ต้องห่วง
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเซินซิวฉีดันพูดออกมาว่า เขากับสุยชาวหลานเนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่ทำให้เรื่องมันดูซับซ้อนขึ้นไปอีก มันบอกเป็นนัยยะนัยยะว่าระหว่างสองคนนี้อาจจะมีความขัดแย้งหรือมีเรื่องราวในอดีตบางอย่างที่ยังไม่คลี่คลายซ่อนอยู่
ทำให้บรรยากาศระหว่างซูย่าหยากับเซินซิวฉี ก็เลยกลับมาดูอบอุ่นเข้าอกเข้าใจกันอีกครั้ง แม้ว่าจะมีปมอยู่เบื้องหลังก็ตาม
ใช่ค่ะ เหมือนว่าสถานการณ์เฉพาะหน้ามันคลี่คลายไปได้ด้วยดีเซินซิวฉีแสดงความเชื่อใจ พร้อมจะปกป้องซูย่าหย่าเต็มที่
ครับ ดูเหมือนว่ามรสุมลูกนี้จะผ่านไปได้ชั่วคราว เพราะมีเซนซิวฉีคอยหนุนหลังอยู่ แต่จริง ๆ แล้วมันทิ้งคำถามไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย
ทิ้งไว้เยอะเลยค่ะ คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจก็คือตกลงแล้วเจตนาจริง ๆ ที่สวีเชาลานเข้ามาพัวพันกับซูย่าหยาเนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วความสัมพันธ์ในอดีตของเขากับเซินซิวฉีมันเป็นยังไง มีปมขัดแย้งอะไรกัน
แล้วตัวซูย่าหยาเองล่ะครับ การที่เธอรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเป็นเหมือนตัวแทงเนี่ย มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจหรือเส้นทางชีวิตของเธอในอนาคตยังไงบ้าง
นั่นสิคะ นี่คือประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและปมต่างๆ ที่ซ่อนอยู่เนี่ย มันจะคลี่คลายไปในทิศทางไหนต่อไปในปมบาดหมางในอุบายรักค่ะ ต้องรอติดตามกันจริง ๆ ค่ะ